ทนายแจ้ง เหตุผลวันที่สามสิบมิถุนายนนะเหตุที่ไม่ได้เดินทางไปยโสมาอ่านไปด้วยกันยาวๆเลยพี่น้องคะก่อนอื่นต้องขออภัยแฟนคลับทุกคนที่รอคอยการเดินทางไปของเจ้าของกรรมสิทธิ์เพื่อทวงพื้นที่พร้อมสิ่งปลูกสร้างจากผู้อาศัยที่จังหวัดยโสธรทนายคือผู้กำชับว่าขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุว่าไม่มีไปมีแต่เสีย กับ เท่าทุนดังนี้นะคะหนึ่งระยะเวลาที่เกิดเหตุพิพากษเจ้าของกรรมสิทธิ์และทีมได้ติดต่อทนายความและสอบถามทั้งปัญหาข้อกฎหมายและแนวทางการดำเนินการมาตลอด ว่าควรดำเนินการอย่างไรและจะ มิได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ ยั่วยุอีกฝ่ายนะคะทั้งการถ่ายวิดีโอในสถานที่เก็บข้อมูลพี่น้องคะคลิปวิดีโอรวมทั้งการท้าทายให้เดินทางไป หานะคะล้วนแต่เป็นหลุมพรางให้กับเจ้าของสิทธิ์ เข้าไปติดกับข้อที่สองทำไมต้องวันที่สามสิบมิถุนาสองห้าหกแปดเนื่องจากเจ้าของกรรมสิทธิ์นะยอมให้บุคคล ใดๆพร้อมทั้งบริวารพักอาศัยอยู่ในสถานที่ได้ แม้มีการกระทำที่กระทบต่อความรู้สึกซึ่งบุคคลโดยทั่วไปไม่อาจจะผูกใจเจ็บแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ได้รู้สึกใดๆแต่ภายหลังมีการกระทำที่กระทบต่อสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเจ้าของกรรมสิทธิ์จึงมีความจำเป็นต้องใช้วิธีการกฎหมายเพื่อเยียวยาความเสียหายและเป็นมาตราโต้ตอบว่าคุณล้ำเส้นเกินไปนะ เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ประสงค์ให้ผู้อาศัยและบริวารพักอาศัยในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเจ้าของกรรมสิทธิ์อีกต่อไปจึงให้ทนายความมีหนังสือให้อยู่อาศัยนะและบริเวณออกไปนะฮะจากพื้นที่ของเจ้าของกรรมสิทธิ์ภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ และผู้อาศัยได้รับเอกสาร เมื่อวันที่เก้ามิถุนาที่ผ่านมาแล้วนะคะและมีเวลายี่สิบวันเศษที่จะออกจากพื้นที่ของผู้อื่นแต่ เพิกเฉยมาก มาโดยตลอดเจ้าของกรรมสิทธิ์จึงอยากจะไปทวงสิทธิ์คืนเป็นของตนโดยชอบธรรมนะฮะณสถานที่ข้อที่สาม เหตุที่ทนายไม่ให้ไป หากเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปพบบุคคลและเกิด เหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในสถานการณ์หนึ่งจะต้องมีทั้งเหยื่อและผู้ร้าย การเจ้าของที่กรรมสิทธิ์เป็นผู้เข้าไปแล้วไล่บุคคลออกไม่มีใครมองว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นเหยื่อ หากเขาไม่ยอมออกแล้วเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่ง <coughs> ทั้งร่างกายและวาจาคนที่เสียมีแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์หากไม่มีการกระทบกระทั่งก็กลายเป็นเจ้าของเอ่อของกรรมสิทธิ์ไปหาเรื่องนะฮะถ้าเกิดขึ้นหากเขาปิดบ้านไม่ยอมออกมาเขาก็ไม่ยอมออกมาถ้าเขายอมออกโดยดีคงไม่โพสต์ภาพหรือทำคลิปท้าทายมาโดยตลอดนะฮะท้าทายมาโดยตลอด ตลอดข้อที่สี่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าของกรรมสิทธิ์เนาะวัยยี่สิบห้าปีมีความยับยั้งชั่งใจมาโดยตลอดเชื่อในสิ่งที่ทนายแนะนำและปฏิบัติตามดังจะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่เคยถูกดำเนินคดีใดๆทั้งนี้เพราะเจ้าของกรรมสิทธิ์จะไม่ยอมเปิดช่องใดๆให้ใครมารังแกได้ต้องนับถืออายุเพียงเท่านี้ต้องรับแรงกดดันขนาดนี้และยังต้องอดทนต่อสิ่งยั่วยุมาโดยตลอด และยินดีที่จะไม่ยั่วยุหรือโต้ตอบกลับถือว่าเก่งมากนะฮะข้อที่ห้า กลัวหรือไม่ที่จะไป นะฮะข้อนี้จงคงตอบสั้นๆว่าถ้ากลัวก่อนหน้าก็คงไม่ได้ไปและการเดินทางไปในครั้งแรกเมื่อมีการประกาศขายนั้นก็ไม่มีการดำเนินคดี ข้อหาบุกรุกแก่เจ้าของกรรมสิทธิ์ เพราะเจ้าของกรรมสิทธิ์คงจะไม่ผิดฐานบุกรุกเข้าไปในสถานที่ของตัวเองได้ถ้าหากว่าไม่มีการขายเจ้าของกรรมสิทธิ์ต้องไปโรงพักนะคะ หกข้อที่หกนะระหว่างนี้ดำเนินการอะไรอยู่บ้างทนายเปิดเผยความลับของลูกความไม่ได้บอกได้เพียงอย่างเดียว หลักฐานอยู่ในความครอบครองของทนายหมดแล้วข้อที่เจ็ดการตกลงขายที่ดินให้แก่บุคคลอื่นแล้วจะกลับมาแจ้งว่าไม่ได้ขาย หากหมายยินยอม ให้ทำได้เช่นนั้นแม่ค้าผัดกะเพราคงต้องเสียหมูฟรีเพราะซื้อมาแล้วลูกค้าจะกินหรือไม่กินก็ช่างแต่ลูกค้าจะคืนบ้านเมืองคงจะวุ่นวายอืมอิงตามกฎหมายจะไม่เสียหายใดๆนะคะข้อที่แปดการอ้างว่าดินเป็นของ บรรพบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง เรื่องการขายที่ดินของบรรพบุรุษให้กับสามีผัวหรือพ่อของลูกการกระทำนะ การขอบคุณ บรรพบุรุษที่ทำให้ตนเองมีที่ดินไม่เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงตนไม่สามารถรักษาที่ดินแปลงนี้ไว้ได้จนต้องขายออกไปยังบุคคลอื่นถือหรือเรียกว่าขายมรดกกินและการขายมรดกก็เกิดขึ้นโดยทั่วไปหากรักและเคารพ บรรพบุรุษจริงๆทำไมไม่รักษาที่ดินบรรพบุรุษเอาไว้ให้ได้ผู้ชายคนหนึ่งซื้อที่ดินมาเพราะหวังจะใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่เฒ่าแต่เพราะความต้องการนอกใจและเกิดปัญหาและที่แปลกกว่านั้นคือส่วนใหญ่ผู้ชายต้องนอกใจผู้หญิงเขา ช่วยกันสร้างมาช่วยกันคอมเมนต์มา ต่างช่วยกันในสิ่งที่อีกฝ่ายขาดกับหาความชอบธรรม ของการกระทำของตัวเองเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไม่มีความชอบธรรมใดๆที่อ้างได้จากการนอกใจใครคือคนที่ให้เกิดเหตุแบบนี้ข้อที่เก้าลูกคือดวงใจของพ่อแม่ในเชิงกฎหมายเด็กถือเป็นของมีค่ามากกว่าผู้ใหญ่ขอบคุณที่ยังไม่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการ ก่อสงครามรอบนี้นะเออเนาะอันนี้ทนายก็เน้นมาเออได้คะแนนไปแต้มนึงละนะก็เพราะพ่อไม่ไปเนาะเพราะเด็กก็บอกอยู่ว่าจะให้กลับอีกวันนึงก็คือวันจันทร์ตอนวันจันทร์นะคะเพราะว่าคืนวันอาทิตย์มีมีปิดวงเนาะแต่ อ่าพอรู้ข่าวว่าไม่ไปลูกก็เลยได้ไปโรงเรียนโอเคอันนี้ก็ขอบคุณนะคะคะแนนหนึ่งเนาะโอ้โหขอบคุณความรู้ดีๆนะคะ จาก คุณทนายเนาะคนสวยของเรานะคะ อืมอ่ะพี่น้องคิดเห็นเป็นจังใดนะคะ
พี่แอนคะอวยพร
สบายใจ สบายใจหายห่วงได้ด้วยตามลายลักษณ์หลักฐานและเน้นเน้นข้อมูลปิดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ เนาะฝ่ายเราไม่ได้คิดว่าจะมาเกิดขึ้นแต่ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรอืมเห็นแก่ตัวมากไหมว้ายปิดท้ายแสบเหมือนกันนะเนี่ย